ขับรถไปอีกแล้วจ้าวันนี้สาวผู้ไทย SasinaSweden ขับรถเลาะไปอีกแล้วกับสามีจ้าอันนี้ดูบรรยากาศลงตรงทางก่อนจ้ารถก็ไม่เยอะเท่าไหร่จ้าวันที่เราขับรถไปกัน เราขับรถณ ทางเส้นนี้เราไป หลาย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 ต่อหลายครั้งแล้วจ้าเพราะว่าเราจะไป เที่ยวเราจะไปซื้อของเราจะไปเดินชมทะเลก็ไปเมืองนี้นะอีกเมืองหนึ่งเราไปตลอดเมืองนี้เป็น เมืองท่องเที่ยวของหน้าร้อนหน้าหนาวอีกที่หนึ่งตรงที่เราไปซาวน่าตรงที่ยื่นออกทะเลจ้ะ มันเป็นชื่อเมืองของเมืองนี้ก็ชื่อเมืองบัวสตอป บัวสตอป จ้านี่ก็จะข้างทางก็จะมีโบสถ์ เลี้ยวไปแล้วอันนี้จะเข้าเมืองแล้วจ้ะเนี่ย ไม่ได้ไกลจ้ะไม่ได้ไกลจากบ้าน จากเมืองกับยุงบีเท่าไหร่ขับรถเลาะออกข้างถนนข้างนอกเส้นทางนิดนึง ก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ขับไปก็ประมาณ30 นาทีก็ถึงแล้วจ้านี่ บรรยากาศข้างทางเนาะ นี่ไปก็ให้ดูก่อนเด้อมาติดตามสาวผู้ไทย SasinaSweden ก็มีแต่เลาะแต่ป่วงอะจ้าขับรถเลาะอย่างเดียวสองเท่านี่จ้ามีแม่นเบื่อได้ความสุขเล็กๆของเราก็คือขับรถเติมน้ำมันเต็มถัง เราก็เลาะอย่างเดียวค่ะ นี่ความสุขของ บั้นปลายชีวิตของสองตายาย เอ้ยบรรยากาศข้างทางก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะอันนี้มันหน้าหนาวอยู่เนาะ ใบไม้กำลังจะออกดอกจ้า ดอกไม้ต้นไม้กำลังจะออกดอกก็นี่ดูข้างทางข้างทางก็จะมีแบบนี้แหละจ้ะ แถวเมืองก็คงจะคล้ายๆกันนะจ้ะยุโรปก็ จะเป็นประมาณนี้ พูดไปก็น้ำลายแห้งไปเนาะโอ้ยเป็นจังซี่จ้ะก็คอมันแห้งก็คอมันแห้งสาวผู้ไทยก็คอแห้งตลอด <laughs> เว้าหลายไม่ได้เว้าหลายคอแห้งอีหลีจ้ะนี่ไปกับข้างๆทางก็จะมีสวนจะมีอันนี้เนาะ สนามกอล์ฟเยอะเลยนะจ๊ะ แถวเนี้ยเมืองเนี้ยสนามกอล์ฟมาเยอะใครจะมาไดรฟ์กอล์ฟใครจะมาเล่นกอล์ฟเล่นอะไรได้เลยจ้ะแถวเนี้ย หน้าร้อนเนี่ยแล้วก็ไปเดินเล่นริมชายทะเลมาปิกนิกเอาเรือบ้านรถบ้านมาจอดกันได้เลยจ้ะแถวเนี้ยมันติดทะเลเนาะ แถวทางตอนใต้ของสวีเดนเนี่ยมันจะมีทะเลเยอะจ้ะมันจะมีที่ที่เที่ยวทะเล เยอะจ้ะนี่หน้าร้อนนี่รถเนี่ยรถบ้านนี่จอดเต็มอาญะจ้ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกจ้ะ พาเลาะพาป่วงก็จะมี นี่จ้าข้างๆก็จะมีปลูกผัก ที่ปลูกผัก ที่ปลูกดอกไม้เป็นบรรยากาศข้างทางให้ดูเนาะ ยังไม่เข้าถึงในเมืองเท่าไหร่ขับรถเลาะกันอยู่จ้ะป่วงกันอยู่เนี่ย โอ้ยนี่จ้ะบรรยากาศโอ้ยอันนี้ก็เฮือนบ้านร้านรวงเป็นร้านรถก็ไม่เยอะจ้ะ เราไปช่วงเวลาที่เขาทำงานกันเนาะเราจะชอบขับรถไปหาเลาะช่วงเขาทำงานกันวันไหนที่เขาทำงานกันเนี่ยรถมันก็จะไม่เยอะไงจ๊ะถ้าตอนไหนที่เขาเลิกงานเราก็จะไม่ไป <laughs> ถ้าเราหลีกเลี่ยงได้เราจะไม่ไปเพราะรถมันเยอะ ขับรถก็เราก็ต้อง save ตัวเราเองด้วยเนาะ เพราะว่าเรา save ตัวเราแต่เขาไม่ save มันก็เหมือนกันนะจ๊ะมันก็มีค่าเท่ากันเราก็ไปเลือกเวลาได้เพราะมันมีวันหยุดเราก็เลือกเวลาได้ว่าเราจะไปช่วงเวลาไหนเนาะ นี่จ้าเข้าในเมืองแล้วอันนี้ นี่ก็ไปนั่งอยู่ใน เข้าห้องน้ำจ้ะจอดรถได้เรียบร้อยแล้วเข้าไปนั่งอยู่ตรง ข้างในมันจะมีห้องน้ำให้เข้าฟรีจ้ะตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถบัสจ้ะรถบัสประจำทางจ้ะ ใครจะมารถบัสก็ได้อะไรก็ได้จ้ะจากเมืองเอนกันโฮมเราก็จะไปเข้าห้องน้ำก่อนอันดับแรกขับรถมาก็หลายนาทีเหมือนกันห้องน้ำตรงนี้ก็มันจะมีร้านให้เช่าหนังสืออ่านฟรีนั่งอ่านฟรีอะไรประมาณนี้ให้เช่าหนังสือจะเอากลับไปอ่านที่บ้านก็ได้จ้ะ เป็นที่ให้ประชาชนได้มาใช้ประโยชน์ณตรงนี้จ้ะสาวผู้ไทยก็นั่งพะวอแพแวจ้ะหันซ้ายหันขวาเว้าไปนำยังไปนำจังซี่จ้ะเหลียวเบิ่งผู้คนกับคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่จ้ะวันนั้นนะมองอันนี้นั่งอยู่ตรงข้ามกับ ร้านกาแฟค่ะเขามีร้านกาแฟร้านขายขนมปังอยู่ร้านนึง ข้างๆก็จะมีห้องน้ำมาจ้ะให้เข้ากันให้เข้าฟรีหนีร้อนหนีหนาวเข้าไปได้ตรงนี้เห็นไหมจ๊ะอันนี้ประตูทางเข้าอันนี้คือตรงเช่าหนังสือให้ประชาชนไปนั่งเล่นให้พาลูกพาเต้าไปนั่งเล่นของเล่นมีให้ฟรีจ้ะประตูเปิดเขาก็มีเวลาบอกอยู่เปิดวันนี้ถึงเวลานี้ วันนี้ถึงเวลานี้อย่างประมาณนี้จ้ะ เข้าไปพักหนาวได้อะไรได้เขามีเปิดยิ่งหน้าร้อนเขาจะเปิดตลอดเขาจะไม่ค่อยล็อก นี่จ้านี่บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ ถ้าใครชอบป่วงชอบเลาะเหมือนสาวผู้ไทยจะไปแบบนี้จ้ะห้องน้ำไหนห้องน้ำฟรีนี่สาวผู้ไทยแล่นหูดับตับไม้นะจ้ะ นี่ข้างหลังนี่เป็นร้านกาแฟจ้ะก็มีคนนั่งอยู่ ก็ให้ดูนิดนึง เพราะว่าเกรงใจเขาดื่มกาแฟนั่งเฮฮาคุย สังสรรค์กันอยู่มีคนแก่คน นั่งกันมาอ่านหนังสือโอ้ผู้สูงอายุจะส่วนเยอะนะ ส่วนเยอะเด็กๆเขาก็ไปโรงเรียนกัน พวกวัยกลางคนก็ทำงานเนี่ยนี่ไหมนี่จ้ะสาวผู้ไทให้เบิ่งอันนี้หน้าร้านขายกาแฟกาแฟ ภา SasinaSweden กาแฟ นี่จ้ะร้านขายกาแฟมีทั่วไป ให้เลือกนั่งดื่มนั่งชิลๆดื่มชากาแฟ ดื่ม เค้กกินเค้กอะไรได้นี่มี สาวน้อยผู้น่ารักกำลังจะเดินออกไป ข้างนอกนี่จ้ะก็จะมีพรมแดงปูทางเข้าด้วยจ้ะก็จะมีบอร์ด ติด หลายสิ่งหลายอย่างมีขายอะไรบ้าง ตรงนี้มีอะไรบ้างแล้วก็จะมีบอร์ดให้ติดฟรีจ้ะ นี่ก็ฉี่แล้วเรียบร้อยอะไรแล้วเรียบร้อยจ้ะกำลังจะเดินออกไปข้างนอก ประตูนี่จ้าข้างนอกตรงนั้นก็จะเป็นร้านขายเครื่องดื่มที่เห็นน่ะที่ให้เห็นร้านขายเครื่องดื่ม แล้วก็รอบไปอีกนึงก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ แล้วก็มีเขาจะมีรถจอดขายกับข้าวตรงเดินเนาะ